สวัสดีครับ ช่องพ่อใหญ่รส ชาแนลมื้อนี้นะครับพามาเบิงนะครับ บักแตง บักแตงนะครับ สวนแตงที่ได้เก็บมีดแรกพี่น้องมีตาหน่วยเต็มอยู่ครับพุ่น นะครับ ยอดดีเดินดีนะครับ เนี่ย เดี๋ยวสอบถามเบิงเจ้าของเพิ่นก่อนว่าเป็นพันธุ์อิหยังนะครับ พี่น้อง จัดสรรดีๆแปลงสะอาดสะอ้าน เป็นแปลงของคุณอ่อนอนงนะครับตำบล โคกสำราญอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ หน่วยเต็มอยู่พี่น้องคุณ เนี่ย ดกนะครับคุณ มีดแรกครับมีแต่หน่วยงามๆพี่น้องราคาบักแตงกับสิบหกถึงยี่สิบบาทครับตลาดขอนแก่น เป็นพันหยางว่าอัน เป็นพันหยางบักแตงเนี่ย
กินจ้า
ใช่นี่ครับแป้นพันแม่กีนนะครับนี่ ป๊าด ยอดเดินดี นะครับเมื่อนี้พอตามก็ร้อยโลครับพี่น้อง เนี่ย
อันยะอยู่
อัญญะมีแต่แนวเดียวอัญญะศิลเลยครับ อื
แม่อากลาก
ม คุณครับ
จ้องเข้าไปมันก็
หน่วยงาม
เต็มเลย
แต่ว่าช่วงล่างกันช่วงล่างนี่ก็จะเป็นดอกตัวผู้แน่นะครับกับว่าหลาย แต่ว่าช่วง ช่วงกีดอกนี่ครับนี่มันคักนี่ช่วงกันช่วงกลางๆมาฮะยอดนี่ครับอืม
จับยอดนี่ยังว่ามาเห็ดใส่ข่อย
อืมเห็ดงามครับพี่น้อง
เจ้าของหยาไปเอาฉีดยาก็เทละมือเทละ
จัดสรรปันส่วนให้นะครับ
มาจับใส่ข่อย
ได้ดี
ข่อยข่อยสิว่า
จัดสรรปันส่วนได้ดีนะครับ พี่น้อง
มาบังคับให้ตัดหญ้าให้ต้น
งาม
มาตัดหญ้าให้ข่อยเด้อว่าซั่น
อืม คุณเจ้าของสวนมันเสียเหลียงเหลียงคุณอ่อนอนงครับพี่น้อง เป็นพันธุ์แม็กกีน
บ่ดีเด้
ยอดดีครับ เนี่ย ยอดดีนะครับ ได้สามสิบสองมือครับ บักแตงพันธุ์นี้ไว้นะครับลงหลุมนะครับสามสิบสองวัน พันธุ์แม็กกรีนนะครับ เนี่ย
นี่มีแต่ไล่ตัวแม่เต็ม
มีตะไลตัวแม่ติใส่เบิ้ง
แม่นเมดทุกขอทุกป่องเลย
อืม ตัวขอทุกป่องเลยครับพี่น้องดกดกตัวอันตัวนี้ว่าได้แปลงเพศครับ
ตัวแม่
ใส่ตะโฮโมนเทียมผสม กับปุ๋ยทางใบนะครับ กระตุ้นดอกกระตุ้นหน่วย นะครับ เนี่ย
เต็มอยู่มีแต่ไล่แม่เต็มเลย
ช่วงนี้ราคาดีครับ
ทุกขอทุกขอ
บอกหลายแท้นะครับเนี่ย มีแต่
มีแต่ตัวแม่
ดอกตัวแม่พี่น้อง เต็มอยู่
เต็มมีแต่ตัวแม่
อืม
นิ่มก็เต็ม
งวดนี้งวดนี้คนต่างว่าซั่นคือจับเป็นหน่วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับมันเป็นมี จับตลอดเลยครับ
นิ่มมันไม่ตอมมันมันไม่มาตอมเลย
อืม อืม เป็นอัน
ที่แบบนี้การทั้ง
เป็นหลุมเดิมหรือผ่าเก่าเนี่ย
ผ่าเก้ารอบสามค่ะ
ผ่าผ่าอันเป็นผ่าเก่าแต่ว่าเข้ามาปูไหม
โอ้ยรอบสามรอบสามเอาแตะขุมเก้าขุมเก้า
แตง หลุมเดิมรอบสาม
เออรอบสามแล้วนี่รอบสามรอบสาม
เอ๊ะมันเนี่ยหลุมเดิมรอบรอบสามเลยครับเนี่ย
อันนี้รอบสามค่ะ
รอบสามครับพี่น้องเนี่ยเมืองเนี่ย บ่แม่นแปลงเฮ็ดใหม่นะครับ เนี่ยรอบสาม อ่า
เบิ้งผารถ
เซียนคักๆเลยครับเนี่ย
เบิ้งผารถขาดแล้วขาดอีกนี่
เบิ้งผ่าขาแล้วขาดีครับเดี๋ยวปลูกละสามเที่ยวแล้วพี่น้อง เนี่ย
โอ้เด็ดดอก
แตงกวาหลุมเดิมรอบสามนะครับเนี่ย
มีเวลาเด็ด
อืมแน่นอนบอครับเนี่ย
เขามีเวลาจอบมาเอา
เออ ไปก็ว่าไปแหละครับมาเจอสวนนี้ก็ไปบ่เป็นคือกันละผู้เคยเฮ็ดก็เลย <laughs> <laughs> จังเลยครับนี่ ไล่เต็มอยู่นะครับหลุมเดิมรอบสามนะครับเนี่ยบ่แม่นรอบสองนะครับ อืม
ไล่บากนี่ว่ามันไล่ว่ามันไล่อัน
เออ ไล่หมาก
ว่ามันไล่โลกกันดิ
ไล่หมากไล่หมากเลยครับเด้ออืมเนี่ย แหมหุ่นมิมครับเต็มเลย โอ้ เอาไปที่บ่บักสองร้อยแต่ที่อีกอีกสามหมื่นนี่บ่ต่ำกว่าสี่ร้อยโลครับพี่น้องอยู่นี่ เพราะว่าเบิ่งเบิ่งกัน เบิ่งแล้วบักแตงพันมาอ่าแม็กกี้นี่มีดที่สี่ที่ห้าเนี่ย
ที่สี่ที่ห้า
ที่สี่ที่ห้านี่ที่ออกหลายนะครับ
เลยล่ะได้หลาย
แต่ว่ามื้อนี้ก็ประมาณร้อยโลได้นะครับประมาณงานงานนิดๆงานครึ่งนะครับเนี่ย นะครับ ไม่ถึงสองงานนะครับ หลุมหลุมเดิมรอบสามนะครับ อืม มาคักแต่ว่า เซียนเซียนบักแตงก็ต้องยก
ทำรัด
ยกโป้ให้นะครับเนี่ยอืม งามงามงาม เอาอันเอาหยางห้องพื้นเนี่ยเนี่ย
ขี่ขนมขี่ขนม
ขีดสนมก็คือที่เพิ่นจกมาจากกัน
โปกปากขุมโปกปากขุมอย่างเดียว
พวกปากขุมนะครับอันปุ๋ยหมักธรรมชาตินะครับที่เพิ่นนั่น
เออธรรมชาติปุ๋ยคอกเขานี่ล่ะมาธรรมชาติใส่ปากขุม
ทั้งปุ๋ยคอกนะครับใส่ปากหลุมก่อนปลูกแล้วก็ฆ่าเชื้อโดยไตรโคโนมาเตี่ย
แม่น
อืมไตรโคโนมาแล้วว่าเมทาลาซิลเจ็ดวันก่อนปลูกนะครับเนี่ยตามสูตรนะครับ ได้แบบนี้แหละพี่น้องป๊าด ยังเป็นสะอ่อนคักสะอ่อนเนี่ยอืม
ไป
ปาด
ตาเย็ดตัว
อืม
มันบ่ได้จังซี่มันค่อยน้ำ
อืม อืมเออ
โอ้ยไปเบิ่ง แท่งรองออกแม่เพียงจ้าไปคนแท่งรองออกไปเบิ่งฟังทางหันให้คัก
คักคักคักอืม นะครับ ฝนตกคู่มือนะครับขนาดฝนตกคู่มือยัง
หมดใส่ปุ๋ย
ยังงามนะครับเนี่ย
ใส่ปุ๋ยซีเทียใส่ปุ๋ยซีเทียใส่
ใส่ปุ๋ยซีเทียสูตรไหนล่ะ
ยูเรียทางน้ำมันยูเรียแต่ยูเรียทั้งฝ่าอย่างเดียวเลย
อืม
อันนี้นะเดี๋ยวนี้ใส่สิบสามสิบสามสิบเอ็ด
สามสามยี่สิบเอ็ดนะครับซีเทียนะครับแต่ว่าฮอร์โมนกะ
ที่แรกก็ใส่สิบห้าสิบห้าอยู่ละ
อืมนะครับเนี่ย
มันถูกแห้งออก
เบิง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 ห้อยเพิ่นแท่งน้ำออกกันอันระบายน้ำฝนมันดีนะครับปีนี้ เนี่ย ป๊าด มากักมาเนี่ยกักปวดเดี๋ยวนอกบาทนี่ เก็บออกมาเก็บออกมามือเนี่ย เออ โอ้ที่ไปขายใส่ละบาทนี่มาเครื่องคักเนี่ย
ย่านแต่บ่มี
ย่านแต่บ่มีขายไปสั่น <laughs> แม่ค้าจองเรียบร้อยแล้วครับบางเนี้ยโอ้ย
ขายบ่ย่าน แม่การมาบังตอนนี้แม่การมาตัดท้ายรูปดีก็ยัง
เอ้ยพุ่น นะครับเบิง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  เอ้ย
เอิ้นหายไปอากลาก
เนี่ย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 นี่ครับพี่น้องเบิง ปาติโต มันบ่แม่นนี่เด้อครับเนี่ยดก แตงกวาหลุมเดิมรอบสามนะครับเนี่ย คือกันหมดเลยพี่น้องบ่แม่นว่าที่ถ่ายเอาแตะหมองงามๆเด้
ของบ่งามกระดกเออ
เบิ่งพุ่น นะครับ อืมพุ่น ต้นต้นเย็นเตียนอยู่มีแต่แนวเดียวนะครับเนี่ย ไม่ได้แปลงเพศนะครับ แปลว่าพันธุ์แม็กกีนี่เป็นพันธุ์ที่ตอบโจทย์ยุคเขตพื้นที่นี่นะครับ
อันนี้
ได้ทุกฤดูกาลนะครับอืม
แต่ว่าที่เพียงอันที่เพียงเขาก็ใส่ใต้นี่แต่ว่าเบื้องลักษณะแล้วใส่อันนี้บ่ดีพอนั่นมันแข็งคอ
อืม อืม
นี่กว่าตัวนี้มันยังย้อน
ตัวนั้นมันตรง
นะครับเนี่ยจัดสรรปันส่วนได้ดีขนาดฝนตกคู่มือนะครับเนี่ย ปุ๋ยเพิ่นห้องพื้นห้องหยังกันได้ดีดีคักนะครับเนี่ย ปาดมานั่งกันสี่เบิ่งกันนะมองมองมองหลายๆนี่ไหม
นี่นะเอาไปการสิการสิ
ติ้วติ้วติ้ว
โอ้ยกระป๋องแม็กกินอยู่ใส่นอกบาดเดี๋ยวมันเอาบ่มาใส่
พูนถิ่มอยู่ทาง
เนี่ย เนี่ย นะครับ
โอ้มัน
ต้นเย็นเต้นอยู่นะครับแต่อ่อนซ่อนสะอ่อน
เนียนหมดหอยอ้วนต้นอีเต้นอยู่
นะครับ อืม
เทิงๆกับจับเลยเทิงๆแต่
เทิงก็จับไล่นะครับขนาดมองนี่ต้น
หน่อยหน่อย
ต้นบางงามนะมูแต่ว่าดกครับเนี่ย
ดกก็มู
ดกกมู
แต่ว่า แรงว่านี่ไอ้ค่ะที่ยังสมัยเขาปลูกที่แบบ
เฮ้ย
จับคือหน่วยว่า
จับทุกหน่วยทุกอย่าง คือมันที่เป็นการเข้าห้องพื้นการการเตรียมดินถึงว่าที่เป็นรอบสาม เข้าใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหลายนะครับเนี่ย มันก็เลยเฮ็ดให้สมบูรณ์ครับบวกกับฝีมือในคนทำแน่แล้วก็การให้ปุ๋ยการเข้าใจในดูแลรักษานะครับเนี่ย
สองแล้วแต่กระเยิ่ม
เนี่ย โอ้ยนะครับคลิปนี้ ก็ขอบคุณหลายๆที่ท่านเข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ
เฮ็ดไรนก
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ กดไลค์กดแชร์แน่เป็นกำลังใจให้พญรส ชาแนลสวัสดีครับ
เด็กหน่อย